เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะนอนหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลงในตานะจ๊ะ หลับตาพริมพลิม ปลือตานิดนิดอย่าถึงกับปิดสนิท หน้าเราจะได้ผ่อนคลาย ซึ่งจะปล่อยกล้ามเนื้อทุกส่วนและผ่อนคลายตามไปด้วย แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้รู้สึก กายสบาย ใจก็จะได้สงบ แล้วก็ทำใจเบิกบาน ให้แจ่มชื่นให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ตึกรามบ้านช่อง ธุรกิจการงานครอบครัว การศึกษาเราเรียนหรือเรื่องอะไร ที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางหมด คลายความผูกพันให้หมด เพราะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้อง พลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ไป เพราะชีวิตในโลกมนุษย์นี้เนี่ยมันมีเวลาจำกัด วัตถุประสงค์ของชีวิต คือเพื่อจะทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นอกนั้นก็เป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องรองลงมา เป็นเครื่องอาศัยกันชั่วครั้งชั่วคราว เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคลายความผูกพันในช่วงที่ เราจะได้ นั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิต นี่เป็นเรื่องสำคัญนะลุงนะ ต้อง หัดฝึกหัดตัดใจ ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แล้วก็นิ่งอย่างเดียวให้คุ้นเคยทีเดียว จะต้องฝึกอย่างนี้เนี่ย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ เป็นเส้นทางเอกสายเดียว เท่านั้นน่ะ ที่หลุดพ้นจากการ เป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เป็นทางรอดของเรา เพราะว่าทางอื่นนั้นน่ะพญามารเขาครอบครองไว้หมดแล้วนะ มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละคือทางสายกลางภายใน ที่มีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ต้องเป็นฐานที่เจ็ดด้วย เพราะว่าเป็นฐานที่ พระนิพพานท่าน ตั้งแต่เริ่มมีธาตุมีธรรมเห็นจำคิดรู้มาเนี่ย ได้ ล็อกตรงนี้เอาไว้ เป็นบางสำเร็จ เราเป็นทางเดียว ที่จะหลุดรอดได้ไปสู่อายตนะนิพพานได้ เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่บริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นเส้นทางแห่งการหลุดพ้น จากการบังคับบัญชาของพญามาร ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค เป็นเส้นทาง ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า มีชีวิตที่ประเสริฐสูงส่ง บริสุทธิ์ แล้วก็สุขเป็นนิรันดร์ เรียกว่าอริยมรรค เส้นทางตรงนี้ เส้นทางเดียวเท่านั้น ที่มีจุดเริ่มต้นที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เราจะต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ต้องจับจุดให้ได้ จุดเริ่มต้นตรงนี้ ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทาง ของชีวิต ซึ่งเป็นจุดจบของชีวิต จุดสิ้นสุด จากการเอาใจนะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย ทุกวันทั้งวันทุกอริยบท ทุกๆภารกิจ ในชีวิตประจำวัน ต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะลูกนะ นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว จะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่ทำให้ความคิดถูกต้อง ความพูดถูกต้องการกระทำถูกต้อง แล้วก็ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ถูกต้อง ถูกหลักวิชาทีเดียว ผู้รู้ทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นต้น ท่านก็เดินทางนี้แหละ หลังจากที่ท่านพิจารณา ในดวงปัญญานั้น ก็แจ่มแจ้งว่า คนสัตว์สิ่งของทรัพย์อวัยวะชีวิต ก็เป็นของชั่วคราวไม่มีสาระแก่นสารอะไรที่จะไปยึดมั่นถือมั่น ไปผูกพัน เพราะนั้นท่านก็ต้องสละทรัพย์อวัยวะ กระทั่งชีวิต แล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งสนิทตรงเนี้ย นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ หยุดอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากการหยุดนิ่ง หยุดใจอย่างเดียว นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ ถ้าใจเราหยุดได้ เราจะเข้าใจสิ่งนี้ เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ใจที่ประกอบไปด้วยเห็นจำคิดรู้นะ ที่กระจายกระจายกระเจิดกระเจิงกันไป ในเรื่องราวต่างๆคนสัตว์สิ่งของ สิ่งที่ได้เห็น ได้ยิน ได้ดมได้ลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดอะไรต่างๆเหล่านั้น ใจมันจะกระเจิงไปสู่สิ่งเหล่านั้น ต้องมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ให้นิ่งหยุดนิ่งอย่างเดียว เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนั่นแหละ แล้วก็จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา ตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรมกายมนุษย์ละเอียดทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคานาคาอรหัต ซึ่งเป็นกายที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน โดยที่เราไม่ทราบมาก่อน ว่ามีอยู่ จนกระทั่ง มีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนี่แหละ โดยแจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสิ่งที่มีอยู่ในตน จนหลุดพ้น จาก กิเลสอาสวะความทุกข์ทรมานชีวิตได้แล้ว นำมาถ่ายทอด เราถึงจะทราบ เพราะฉะนั้นหยุดนี่สำคัญนะลูกนะหยุดนี่ เป็นหลักวิชาสำคัญ เราจะต้องฝึกให้หยุดให้ได้ ประคองให้หยุดให้ได้ ให้มันนิ่งอย่างเนี้ย เพราะสิ่งที่ เราอยากจะเข้าถึงก็มีอยู่แล้วในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราคือพระรัตนตรัย ใส บริสุทธิ์อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นสำคัญตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ ต้องให้ความสำคัญนะจ๊ะ ฝึกไปเรื่อยๆเลยให้หยุดนิ่ง พอถูกส่วนแล้วแล้วก็ ใจมันจะตกสูง เหมือนสุญญากาศอย่างนั้นแหละมันวืด โล่งว่างเบาสบาย แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ใส เกินความใสใดๆในโลก อย่างน้อยก็เหมือนกระจกเหมือนน้ำใสๆหรือเหมือนเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย มันเกิดขึ้น มาพร้อมกับความสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อน สุขที่ปราณีต ไม่มีขอบเขต กว้างขวางไม่คับแคบ ไม่อึดอัด ทำให้เกิดความพึงพอใจมีชีวิตชีวา อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ ดวงธรรมดวงนี้หรือปฐมมรรคจะมาพร้อมกับสิ่งนี้ ความสุขความบริสุทธิ์ ความเกลี้ยงเกลาของใจ เราจะมีความรู้สึกแตกต่างจากเดิม เราจะแยกออกว่า ระหว่างใจที่บริสุทธิ์ที่เกลี้ยงเกลา กับ ที่ผ่านมาที่มันไม่บริสุทธิ์ มันต่างกันอย่างไร และเราควรจะพึงพอใจใน ความรู้สึกชนิดไหน ความบริสุทธิ์หรือว่าไม่บริสุทธิ์ ซึ่งผลสรุปจะเกิดขึ้นณตอนที่เราเข้าถึงว่าเรามีความพึงพอใจในความบริสุทธิ์ ที่มาพร้อมความสุขนี้มากทีเดียว ดวงธรรมนี้จะนำสิ่งเหล่านี้มา พร้อมความชัดความใสความสว่าง ความสุขความบริสุทธิ์ ความรู้สึกเป็นตัวของเราเองเป็นอิสระนะ เป็นตัวตนของเรานะเป็นอิสระ มีความรู้สึก ปิติภาคภูมิใจเป็นใหญ่อยู่ในตัว จะอยู่ตรงไหนของโลก ก็จะมีความสุขได้ ด้วยตัวของตัวเอง ดวงธรรมนี้ก็จะบังเกิดขึ้น เป็นดวงใส ซึ่งเราจะต้องฝึกให้ได้ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ฝึกจนกว่า เราจะครอบครอง ดวงธรรมดวงแรกนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์ คือหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินหกเขมรตีลังกาเคลื่อนไหวกาย ก็ยังติดอยู่ตลอดเวลา เหมือนเอากาวชั้นดีแปะติดเอาไว้ ที่กลางกาย ถ้าติดได้อย่างนี้แล้วเราก็ ความรู้อะไรต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านถ่ายทอด สั่งสอนเรามา เราจะแจ่มแจ้งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิติภาคภูมิใจว่าก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ว่าคนอย่างเราเนี่ย มาถึงขนาดนี้แล้วหรือ มันจะมีความมั่นใจในตัวเอง สุขใจเบิกบานใจ ว่าเราก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็เขาเหมือนกัน นี่ดวงใสๆอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะนั้นลูกต้องฝึกหยุดนิ่ง และครอบครองให้เป็นสมบัติของเราให้ได้ ถ้าเราครอบครองได้ใจจะเกิดฉันทะ คือ ชอบสมัครใจ รักที่จะนั่งสมาธิเองจะฝึกใจหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เอง มีความชอบในระดับที่ ใครมาบอกให้เราเลิกนั่งสมาธิ เราไม่เอาไม่ยอมนะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดา หรือเป็นท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์นั่นนะ มาบอกให้เราเลิก เราก็ ยังยืนยันว่าเราจะทำอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ชอบอยู่ใกล้ที่ผู้ที่บอกให้เราเลิก ไม่ว่าจะเป็น หน้าอินทร์หน้าพรหมเลยล่ะ ไม่ไปไกลๆอย่างนั้น เพราะความรู้สึกที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนมันมาพร้อมกับดวงใสๆ เพราะฉะนั้นเราฝึกตรงเนี้ยให้หยุดนิ่ง ทีนี้จะอยู่ตรงนี้ได้ สำหรับนักเรียนใหม่ก็จะต้อง มีหลักของใจที่ยึดที่เกาะของใจที่เรียกว่าบริกรรมนิมิต นึกเป็นภาพ ภาพเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆ หรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวของใสๆของสว่างสว่าง หรือของที่เราเคารพเลื่อมใส เช่น องค์พระพุทธรูป ตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ตรงกลางกาย ใจเราจะได้ผูกพันด้วยความเคารพเลื่อมใส ไอ้นึกไปอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องเบาๆสบายๆ ไม่ใช่เพ่งนะจ๊ะนิ่ง พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อยๆเลย อย่างเบาๆสบายๆจนกว่าใจของเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เราเพิ่งผ่านงานมาได้สองวัน งานหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ด้วยทองคำ กระแสทานแห่งบุญเนี่ย ยังไหลต่อเนื่องในเมืองมนุษย์ถึงเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ลูกก็จะต้องรักษาใจให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส ทำใจให้ปลื้มปิติยินดี ในมหากุศลที่เราทำผ่านมา ว่าเราได้บวชเราบุคคลอันเลิศบุคคลผู้ประเสริฐ ผู้มีพระคุณต่อเราและโลกใบนี้ ที่ อยากจะหาใครมาเสมอเหมือนท่านได้ เป็นพระผู้ปราบมาร ที่จะนำเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรม นำสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม อย่างรอดปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะ มีสุขเป็นนิรันดร บุญนี้ก็ยังเกิดขึ้นกับเราอย่างต่อเนื่องทีเดียว เป็นดวงใส เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ให้ทำใจให้ ใสๆปลื้มปิติ ในมหากุศลที่เราได้ทำผ่านมา ก็จะช่วยใจให้ ของเรานี่ให้หยุดนิ่งได้แน่นขึ้น นิ่งแน่นนุ่มนวล ควรในการงานที่จะน้อม ใจเข้าไปสู่ภายในได้ เพราะทานบารมีที่เราทำผ่านมานั้นเป็นมหาทานบารมีที่ ทำไม่ใช่ง่ายยากมาก ในวาระพิเศษคือวันคล้ายวันเกิด ของพระเดชคุณหลวงปู่ บุคคลพบวิชาธรรมกายมาพ้องกันอย่างนี้เนี่ย เราก็ทำจิตให้เลื่อมใส ปลื้มปิติใจ พอใจเราปลื้มดีแล้วเราก็หยุดนิ่งอย่างเดียว นิ่งเรื่อยไปเลย ไม่ต้องทำอะไรนอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ไม่ช้าก็จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญ ทุกท่าน จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งอกตั้งใจ เจริญสมาธิภาวนากัน ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ